สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของวิธีการ forward port สำหรับคนที่ใช้เราเตอร์ของ 3BB ซึ่งจะใช้เราเตอร์ยี่ห้อ Huawei ในที่นี้จะสอนรุ่นที่เป็น HG8145X6 นะฮะ ซึ่งจริงๆเราเตอร์ของ Huawei เนี่ยจะ forward คล้ายๆกันนะฮะ อย่างแรกเลยที่คุณต้องตั้งค่านะก็คือเข้าไปในส่วนของเราเตอร์ก่อน ให้คุณเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะฮะ จะเป็นพวก Chrome หรือ IE อะไรก็ได้นะฮะ จากนั้นให้พิมพ์ IP router ที่ address bar นะฮะ ก็คือ 192.168.1.1 นะฮะ จะเป็น IP นี้เลย หลังจากนั้นให้กด enter คุณจะเข้าสู่หน้าต่างนี้เลยนะฮะ ก็คือหน้าต่าง login สำหรับ username และ password ให้คุณไปพลิกดูที่ด้านล่างของเราเตอร์นะฮะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะฮะ มันจะมีเขียนว่า username แล้วก็ password username เนี่ยมันจะเป็น admin อยู่แล้ว แล้วก็ password เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขหรือตัวหนังสือ 4 ตัวนะฮะ ให้คุณเอา password นี้มาใส่ในช่องนี้นะฮะ ใส่แอดมินนะฮะ แล้วก็ใส่ password 4 ตัวที่อยู่ด้านล่างตูดเราเตอร์นะฮะ จะไม่เหมือนกันนะครับ จากนั้นให้คุณใส่โค้ดยืนยันนะฮะที่คุณมองเห็นก็คือจะพิมพ์ตัวเล็กกับตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ETQKG นะฮะ ของผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นให้กดล็อกอินครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณคลิกที่เมนู forward role ตรงนี้นะฮะ และให้เลือกเมนูด้านข้างซ้ายมือนะฮะ จะเขียนว่า forward port mapping configuration นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้คุณเลือกที่เมนู new ให้เลือกตามที่เป็นค่าเริ่มต้นลักษณะแบบนี้นะฮะ และเปลี่ยนตรงนี้ครับ mapping name ตั้งชื่อตามที่เราต้องการ สมมติว่าผมจะตั้งชื่อว่า bit แล้วกันครับ อันนี้เอาไว้โหลด bit นะฮะ สมมตินะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ แล้วแต่สื่อความหมายสำหรับพอร์ตที่เรา forward นะฮะ จากนั้นให้ดูตรง internal host นะฮะ ตรงนี้เป็น IP ของเครื่องที่เราต้องการที่จะ forward นะครับคือเป็นเครื่องเรานั่นเอง คุณต้องการที่จะ forward port เครื่องไหน คุณก็ใส่ IP เครื่องนั้นนะฮะ จริงๆ มันจะมีให้เลือกตรงนี้ครับ มันจะเป็นหมายเลขพวกหมายเลข ID ของอุปกรณ์ที่เราเคยเชื่อมต่อใน Wi-Fi ตัวนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย ถ้าใครจะเชื่อมต่อที่เป็นเครื่องที่คุณกำลังตั้งค่าอยู่ คุณสามารถที่จะคลิกขวาที่ Network นะฮะ และเลือก Network and Internet Setting นะฮะ จากนั้นให้เลือก Advanced Network Setting เลือกเมนู More Network Adapter Option ให้คุณเลือก Network ที่คุณเชื่อมต่ออยู่ ถ้าใครเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าใครเชื่อมต่อสายแลนก็จะเป็นลักษณะอันนี้นะฮะ ก็จะเป็นมีอันนี้แต่จะไม่มีเครื่องหมายกากบาท อันนี้คือผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้นะฮะ ถ้าใครเชื่อมต่ออะไรก็ให้เลือกอันนั้นนะฮะ แล้วลองดับเบิลคลิกขึ้นมาดูนะฮะ จากนั้นให้กด Detail ครับ คุณเห็นตรงนี้ครับ IPv4 อันนี้จะเป็น IP ของเครื่องเรานะฮะ อันนี้คือวิธีการดู IP ของเครื่องเรานะฮะ ถ้าสมมติว่าคุณจะเปิดเครื่องเนี้ย จะเปิดเครื่องที่คุณตั้งค่าเนี่ย คุณก็ใส่ IP ลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็คือของผมเป็นจุด5ถูกไหมผมก็ใส่ 192.8.1.5 แต่ถ้าคุณต้องการที่จะเปิดเครื่องไหน คุณก็ใส่ IP ของเครื่องนั้น จากนั้นให้กดตรงนี้ครับ Add สำหรับโปรโตคอลนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ให้เลือกตรงนี้นะครับ เป็นTCP/UDP นะฮะ จากนั้นให้เลือกตรงนี้ครับ internal port นะครับ ให้ใส่พอร์ตที่คุณต้องการที่จะ forward นะฮะ สมมติผมใส่เป็น 1414 นะฮะ 1414 จากนั้นให้ใส่ตรงนี้ด้วยครับ external port number นะฮะ ให้คุณใส่เหมือนกันครับ คือพอร์ตที่คุณต้องการจะเปิดนะฮะ จริง ๆ แล้วเนี่ย คือเวลาเปิดพอร์ตเนี่ย ปกติเขาจะเปิดแค่อย่างละ1พอร์ตนะฮะ แต่ว่าถ้าใครต้องการจะเปิดทีเดียวหลาย ๆ พอร์ตเลยเนี่ย คุณก็เลือก start แล้วก็ตรง end ตรงเนี้ยอาจจะเป็น 5 เป็น 6 ก็ได้ ก็จะเปิดตามจำนวนที่คุณต้องการ สมมติว่าจุด4ใช่ไหมสมมติคุณจะเปิด 5 พอร์ตนะฮะ คุณก็ใส่ไปเป็น 19 นะครับ มันจะเปิดตั้งแต่ 14 15 16 17 18 19 ทีเดียวเลย ปกติแล้วเขาจะเปิดแค่ทีละพอร์ต แล้วก็อยากเปิดใหม่ก็ add new เข้าไปใหม่นะฮะ สมมติว่าคุณตั้งค่าลักษณะแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คุณกด apply ได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ พอร์ตที่คุณเปิดเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะเป็นการ forward port เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าสมมติจะแก้ไขให้คุณกดที่ตรงนี้ครับ มันจะแสดงเพิ่มเติมลงมานะฮะ สังเกตนะฮะ พอร์ตที่คุณเปิดจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือคุณเปิดพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าคุณต้องการที่จะ forward port เพิ่มก็ให้กด new ตรงนี้ได้อีกทีนะฮะ แล้วก็ทำลักษณะคล้ายๆกันครับ ก็แค่นี้เองครับ วิธีการเปิดพอร์ตของเราเตอร์ของเน็ต 3BB ที่ใช้เราเตอร์ของ Huawei นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยจะเป็นรุ่น HG8145X6 แต่จริงๆแล้วเนี่ย Huawei มันจะตั้งค่าคล้ายๆกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะ forward port ก็ลองตั้งค่าในลักษณะนี้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ติดปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีตอบก็จะแก้ไปให้คุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ